ไปอยู่ช่างกลก็สร้างวีรกรรมนะฮะจำได้วันแรกเลยมีเรื่องกับเพื่อนพี่กระโดดแม่งขึ้นโต๊ะนี่ก็ถีบแม่งเลย ช่วงนั้นติดเพื่อนสนุกมากนะมันเต็มที่อิสระเสรีแต่เพื่อนตายกันเกือบทุกเดือนเลย เพื่อนหนีหมดเลยเสียงมันดังปั้งก่อนนะฮะก็ไม่รู้ใครโดนพอคำตัวเองเฮ้ยโดนยิงจุดสองสองเขานี่ทะลุนี่แล้วลูกที่ทะลุมันไปโดนขาคนอีกแท็กโดนขาเด็กนักเรียนม.ปลายที่นั่งอยู่ราวสะพาน มันรู้สึกไม่ happy เพราะว่าเราหางานให้เขาไม่เคยหักเลยเกือบล้านบาทเกือบล้านบาท
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
Tack มาแล้วจ้า
แท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็กแท็ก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 มาแล้วจ้ะ Tack มาแล้วจ้ะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้บอกเลยว่าผมเนี่ยมาเจอกับเด็กช่างเด็กช่างคนนี้นะโฟคิงยังต้องอายเรียกได้ว่าทุบตีลันฟันแทงต้องคนนี้เลยจะเป็นใครไม่ไม่ได้นอกจากพี่อุ๊บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหคุณเคยเชื่อไหมปกติผมเจอพี่พี่เขาจะขอโทษจะแต่งสวยมาเลย
ครับ ครับ
โอ้แต่วันนี้บอกเลยว่าเป็นเด็กช่าง
ย้อนรำลึกถึงวันวานเมื่อโอ้โหสี่สิบกว่าปีเกิดยังพี่เรียนปีสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองห้า
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมถามเลยดีกว่าตอนนั้นเรียนช่างอะไรพี่อุ๊บ
ช่างกลพระรามหกนะฮะช่างกลพระรามหกถึงปีสองกว่าๆก็มาช่างกลกรุงธน
อืม ครับ
แล้วก็มาช่างกลบูรณพลช่างยนต์สามสถาบันครับ
อืม ครับเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างขอเราตอนนั้นคือแตกหรือยัง
ไม่แตก
ตอนนั้นยังไม่แตกตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นสนุกไหม
คือตอนเด็กๆเป็นคนที่กลัวคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็พ่อเป็นพัสดีเรือนจำชีวิต
อืม พ่อเป็นพัสดีเรือนจำ
พ่อเป็นพัสดีอยู่เรือนจำชีวิตอยู่กับคุกแล้วตอนเด็กๆเอาพูดตรงๆว่าที่ทำให้เราเป็นแบบนี้เราไม่โทษใครหรอกเพราะว่ามันอาจจะเป็น
พูดง่ายๆก็ ก็คือ อ่า
born to be ตอนเด็กพ่อก็จับเราเหวี่ยงไปในทุกคุกเลยให้นักโทษเลี้ยง
ครับเดี๋ยวก่อนนะ
ตอนประมาณหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบตอนนั้นไม่รู้เรื่องราวพวกนักโทษมันก็จับแต่งเป็นเด็กผู้หญิงก็ใส่กระโปรงใส่ตุ๊กตาเล่นตุ๊กตาแล้วเวลาเรานอนใช่ไหมเราก็จับจู่เขาพอเริ่มโตรู้สึกว่าเอ้ยติดใจว่าชอบว่ามันอาจจะมีส่วน
ติดใจชอบชอบผู้ชายตรงตอนนั้นเลย
มันรู้สึกว่า
หรือยังไง
เราได้เขาเอาใจเรานะฮะเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานเขาเขาจับกินข้าวป้อนน้ำป้อนข้าวจับแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงมันก็เลยอาจจะทำให้กลายเป็นเกย์โดยโดยโดยปริยายซึ่งเราก็ไม่โทษตรงนี้รู้สึกว่าโอเคขอบคุณนักโทษนะป่านนี้นักโทษคงจะตายไปหมดแล้วประมาณปีสองห้าหนึ่งศูนย์
อืม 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 อืมโอ้โหสองห้าหนึ่งศูนย์
จำได้ที่เรือนจำ จังหวัดสุโขทัย
โอ้โห
นะฮะประมาณตอนนี้ห้าสิบปีแล้ว
แล้วอยู่ดีๆทำไมถึงมาเป็นสายเพาะช่างสายปวชปวสทำไมถึงไม่เป็นสายเรียน
อ่าพอเพราะว่าเป็นคนที่กลัวแล้วก็ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองก็อยากจะพิสูจน์และที่สำคัญคือเพื่อนหล่อเพื่อนหล่อมันไปเรียนช่างกลพระรามหกปีสองห้าสองหนึ่งไปอยู่ช่างกลก็สร้างวีรกรรมนะฮะจำได้วันแรกเลยมีเรื่องกับเพื่อนพี่กระโดดแม่งขึ้นโต๊ะเนี่ยก็ถีบแม่งเลยอาจารย์กำลังสอนงงหลังจากนั้นแม่งไม่มีใครใครมาต่อแยเลย
ครับ อืม เออ
มันต้องสร้างภาพให้คนจดจำให้คนเกรง
ให้ดูแบบยิ่งใหญ่ให้ดูแบบไม่มีใครกล้า
เออจริงๆแล้ว ช่างกลมันจะมีนะตัวเปิดตัวปิด
อืม ตัวปิดตัวเก็บงาน
ตัวตามตัววิ่ง
เออ
เราต้องดูด้วยว่าเราจะอยู่ตัวไหน
พี่อยู่ตัวไหน
ตอนนั้น ทุกตัว
ได้หมด
เพื่อนทำอะไรเพื่อนกินเหล้าเรากินเพื่อนสูบบุหรี่เพื่อนตีกันเราไปไปตีกะหรี่ก็ไปกะหรี่ห้าสิบบาทแถวบางขุนพรหม
เฮไปเห็น เออ เออครั้งแรกเนี่ยที่ตีคนอื่นเขาเนี่ยรู้สึกยังไง
อ่ามันสะใจแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องสร้างวีรกรรมเพื่อให้เพื่อนเกรงบารมีให้ชื่อเราติดตามตอนนั้นปีหนึ่งปีสองปีสามคือทุกคนรู้จักไอ้อุ๊บหมดอุ๊บวิริยะรู้จักไอ้อุ๊บไอ้อุ๊บคือชีวิตช่วงข้างคนช่วงนั้นติดเพื่อนสนุกมากแล้วมันเต็มที่อิสระเสรีแต่เพื่อนตายกันเกือบทุกเดือนเลย
อืม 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 อืมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าซ่ากวนตีนเรียนช่างกลมันจะเป็นอ่ามันเหมือนประเพณีมันจะรักสถาบันใครมาย่ำยีต้องเอาคืนแก้แค้นเอาคืน
อืม มีเก็บเข็มขัดไหมมีเก็บจี้เก็บอะไรไหม
ตบเลยลอตติ้งเข็มขัดเหล็กขูดชาร์ปไม้ทีไม้ฉากคัตเตอร์เฉือนหูบางที
เออ อืม อืม เรารอดมาได้ยังไงเนี่ยเรารอดมาได้ยังไง
ก็ด้วยความเป็นอุปริยะด้วยความที่เราอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็มีพลาดครั้งหนึ่งที่โดนยิงนะแล้วก็เด็กช่างกลเป็นศัตรูกับก่อสร้าง
ครับ อืมเออ อืม
ส่วนมากช่างกลช่างกลก็จะจะสนิทกัน
เออ
เราจะมีโจทย์คือก่อสร้างนะฮะก่อสร้างดุสิตก็จะไม่ถูกพระรามหก
อืม เหมือนในหนังมาที่ยกพวกคืออย่างนี้เหมือน
เหมือนเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เวลาไปคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอย่างนั้นเลย
ตีกันชิบหายจะเล่นไม่ทันจบอะระเบิดระเบิดขวดลงเต็มช่างกลมันก็ทุกทุกทุกสมัยมันจะมองว่าเป็นเป็นขยะสังคม
อืม สมัยก่อนนะ ช่วงนั้นน่ะเวลาเราจะปะทะอย่างเงี้ยแล้วเราจะหวดกันเนี่ยเรานัดกันตรงไหน
มันก็จะได้เจอในบังเอิญเวลามันมีงานคอนเสิร์ตใช่ไหมเพราะว่าสมัยก่อน
อ่า คอนเสิร์ตไหนที่มันที่สุดแล้วหวดมันที่สุดจำได้ไหม
วันที่สี่ธันวาคมสองห้าสองสี่
เออ
ที่มีมหกรรมดนตรีงานอาพ่อหลวงนะฮะที่สนามหลวง
อืม อืม
ไปถึงประมาณเย็นกันตอนนั้นมันจะมีหนังมีละครแล้วก็รู้สึกว่าเด็กช่างกลจะไปรวมสนามหลวงครับแต่เหตุการณ์ที่มีเรื่องนะสี่ธันวาคมบนสะพานปิ่นเกล้าไปปะทะกับกสดก่อสร้างดุสิตสักพักหนึ่งที่ที่ที่เป็นข่าวลงสักพักหนึ่งนะฮะ
ที่สนามหลวง อืม โอ้โห นี่ เหี้ย เออ
นัวเนียเลยปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเรานำเลยเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าคือนำกับเพื่อนๆแต่เราก็ต้องระวังตัวพอสักพักหนึ่งบอกเฮ้ยเฮ้ยทำดูที่ทางดูเลือดไหลแต่มันไม่เจ็บนะพักหนึ่งเพื่อนบอกเฮ้ยอุ๊บโดนยิงอุ๊บโดนยิงเพื่อนหนีหมดเลยเสียงมันดังปั้งก่อนนะฮะก็ไม่รู้ใครโดนพอคำตัวเองเฮ้ยโดนยิงจุดสองสองเขานี่ทะลุนี่แล้วลูกที่ทะลุมันไปโดนขาคนอีกแท็กโดนขาเด็กนักเรียนมปลายที่นั่งอยู่ราวสะพาน
อืม ครับ อืม
เท่านั้นอ่ะเพื่อนกูหายหมดเลยสักพักหนึ่งก็มีปอเต็กตึงมารับพี่
อืม ครับ
ไปไว้หลังรถกระบะ
อืม
คนก็มาดูเต็มเลยคนก็มาด่าตบน้ำหน้าเฮียเพราะว่าเด็กช่างกลมันเขาจะเปรียบเหมือนขยะสังคม
เมื่อก่อน
พอไปถึงวชิระหมอเขาไม่สนใจเขารู้ว่าเป็นเด็กช่างกลใช่ไหมเขากว่าจะทำเราสองสามชั่วโมงถ้าตายก็ตายไปเลยดีที่มันโดนที่ไม่สำคัญ
เขาไม่เอาอะไรเลยเหรอ เออ
พอทำแผลเสร็จตำรวจก็ไปรับที่ไปสอนอชนะสงครามให้ปากคำ
อืม
นะฮะแต่จับคนได้
จับได้
จับเด็กก่อสร้างได้ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะตรงนั้นผ่านมาพูดตรงว่าหลังจากนั้นมาโรงเรียนก็เชิญเราออกแต่เราก็มาเรียนช่างกลกรุงธนตอนนั้นอยู่ปีสองครึ่งแล้วจะจบแล้ว
อันนี้สายช่างกลนี่ เดินเดินสายไปทั่วเลย
แต่ละไปเรียนช่างกลกรุงธนนะฮะกรุงธนก็เรียนกรุงธนประมาณครึ่งปีไม่จบก็มาต่อบูรณพลบูรณพลนี่สุดยอดเลยเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกฉายาช่างกลชาวนามันใส่ยีนได้
อืม อืม ครับ
มันใส่เสื้อสีฟ้าใส่อะไรได้แล้วมันเท่แล้วมันอยู่แบบแถวบางนามันก็จะกลายเป็นแบบห่างไกลเมืองอะไรนะมันก็เต็มที่อิสระเสรีเต็มที่เลยนะฮะเด็กช่างกลนะฮะมันคือถ้าคุณไม่ไม่ไหวตัวนะฮะ
ตอบอะไรได้เท่ได้ อืม ครับ อืม อืม
ไม่ตายพิการติดคุกหัวโต
อืม
พี่รอดมาได้พี่ก็ถือว่าสุดยอดเพราะว่าเจียนตายมาหลายครั้งแล้วแต่เราก็เอาตัวรอดได้ก็ถือว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
นั่นคือเป็นบทเรียน เอาอย่างนี้ดีกว่า เราพักเรื่องตีลังฟันแทง เรารู้ยังว่าเราเปิดเมื่อไหร่ open เมื่อไหร่ เบิกเนตรเมื่อไหร่ดีกว่า ใครเป็นคนเบิกเนตรให้
ตอนเรียนช่างกลก็ไอ้คนที่สนิทกันนะไอ้ไอ้เพื่อนเรียนช่างกลอ่ะมันอัดถั่วพี่มันเมาอ่ะคือชอบกินเหล้าแล้วผู้หญิงเยอะมากเวลาไปบางทีไปได้ผู้หญิงก็เอาด้วยกันนะ
โอ้ย เออ
แล้วตอนสุดท้ายพี่ก็ต้องถูกมันเอาเมา
เพื่อนๆเด็กช่างคิดยังไงบ้าง เห็นอุ๊บวิริยะเปิดตัวแล้ว
ตอนแรกทุกคนเซอร์ไพรส์ว้าวเฮ้ยใช่เหรอแต่คนบอก
เชี่ยใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เออบอกบางคนบอกว่าเป็นการแสดงเพราะดาราอาวุโสหลายคนก็มีลูกมีเมีย
เออ ครับ
แล้วพี่ก็ภูมิใจกับความเป็นอุ๊บวิริยะเพราะว่าที่สิ่งที่อย่างเราทำเราสามารถที่จะสร้างดารงดาราสร้างคนเข้าสู่วงการมามากมายระดับนางเอกพระเอกเป็นตำนานและสิ่งที่สำคัญคือเราทำความดีมากกว่าความชั่วเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงคน
อืม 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 ครับผม อ่ะ คนที่เคยผ่านมือพี่อุ๊บวิริยะในการปั้นดินสู่ดาวมีใครบ้าง
คุณอ้ำพัชราภา
โอ้ซูเปอร์สตาร์
คุณเออิสริยาสายสนั่นคุณเข็มรุจิลาช่วยเกื้อคุณโอภักจิลาคุณเวไทเทเนียมคุณลิฟสุพจน์
โอ้ ตอนนี้ อืม อุ้ย เดี๋ยว
คุณฟิลกิติศักดิ์คุณเวฟสาลินนะฮะแล้วก็จะมีนางงนางงามไอ้ล่าสุดก็มีเพชรกิจ
อือหือ ครับ
มีนิริสันอังกอร์ช่องช่องสามนะฮะแล้วก็คุณแจซอนแล้วก็จะมีพวก
อืม
เอ เอฟ หรือสตาร์อะไรหลายๆคน
โอ้แต่ละคนนี่คือ
ก็ทุกเวทีนางงามก็จะมี Miss Thailand World Miss เจจิลา
ครับ
Miss Thailand Universe กวางฟ้าลุ่งไทยซูเปอร์โมเดลคนแรกของเมืองไทยเฟิร์นวรัญญานะฮะจริงๆก็มีหลายๆคนที่ได้รับการเจียระไนมาจากพี่นะฮะตรงนี้แต่บางคนก็หลุดรอดบางคนเอามาให้แต่ไม่เอานะอย่างติ๊กเจษฎาพรมีคนเอามาให้พี่ถึงที่แต่พี่ไม่เอา
อืม ครับผม เออ ทำไม
อูพานุอาจจะจังหวะเขาอาจจะไม่สมพงษ์กับเราทำไมเขาก็มาดังเขาได้
อืม ครับ
นะฮะตรงนี้ก็หลายคนเลยอย่างแท็กก็ตอนหนุ่มๆตอนสมัยอยู่แล้วอ่อนนะมาพร้อมฟิล์มก็มีคนเอารูปมาให้คนแย่งกันเยอะมีคนชอบเขาบอกเขาเขาบอกจะต้องดังคู่กับฟิล์ม
ครับ เด็ดเค เหรอ
เมื่อก่อนอ๋อขอแตแตกมาฉายโอ้โหเร้าใจมากกับโกตีอ่ะ
ใช่ เออ สนุกมาก แล้วมีคนถามมาว่าทำไมเดี๋ยวนี้ยิ่งแก่ยิ่งสวย พี่อุ๊บวิริยะ
ไม่สวยนะสวยที่ใจ
สวย
ก็รู้สึกว่าพยายามไม่คิดอะไรไม่เครียดอะไรแล้วก็พยายามทำช่วยคนเพราะว่าอย่างที่พี่ไปช่วยแต่ละงานแต่งานเช่นแม่จากข้างโคราชพี่เตี้ยมชเด็กหญิงแจแววขายพวงมาลัยกกอกเราไปด้วยใจเองบินเอง
อืม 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 กกอกไปทำไมทำไมไปกกอกไปกกอกทำไม
ก็ไปช่วยลุงพลป้าแตนก็ทีแรกนึกว่ามันดีสุดท้ายมัน ไปช่วยทำไม
ไปทำไม
โอ้ดีดีแตกพุ่งตรงว่าพี่เป็นคนแรกที่พาเขาเข้าสู่วงการ
เออ ใช่ผมเห็น
หางานให้เขาได้ประมาณล้านบาทสอนเขาเดินแบบแต่เขามาเดินตูดบิดเลียนแบบพี่มันไม่ใช่
เออ
เราก็ไปเอาหมอปลาหมูปลาก็เทกันหมดคือ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงที่อุ้ยอยู่ดีๆฉันโดนหักหลัง
ก็มันเฮ้ยมันรู้สึกไม่ happy เพราะว่าเราหางานให้เขาไม่เคยหักเลยเกือบล้านบาทเดิน
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
จริง
จริงนะไม่เคยหักเลยนะ
นี่เดี๋ยวต่อหน้านี้เลยไม่
พอตอนหน้าศาลพระภูมิเลยนะ
พุ่งตรงว่าไม่เคยไปหักเพราะว่าเราทำงานด้วยใจและที่สำคัญคือถือว่าสงสารจริงๆช่วงนั้นพี่มีเงินเยอะพี่สงสารเขาพี่เกือบจะซื้อทองให้เขาคนละบาทแล้วถ้าซื้อไปชิบหายตายห่าเลยตอนนี้เวลาจะช่วยใครนะฮะก็ต้องดู
โห ใช่
ต้องคิดนานๆจะไม่ไม่อึกอักไปช่วยแล้วบางทีเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ต้องคิดแล้วนะเพราะว่าถ้าเราไปช่วยโดยที่รู้สึกว่าลึกๆไม่ได้สนิทรู้จักกันรู้จักกันนานๆผลสุดท้ายออกมาเป็นแบบนี้คนที่สมน้ำหน้าคนที่ด่ามาก็มีด่ามายับเยินเลยถึงบอกว่าทุกคำด่ามีค่ามีเงินเป็นทองไม่เคยฟ้องร้องใครเลยตอนนี้ก็ให้ทนายดูประมาณสิบกว่าคนก็เดี๋ยวจะสิ้นเดือนนี้จะไปดำเนินการที่สน.ลาดพร้าวเพราะมันด่าหูอีกระเทยควายอีเท่าอับปีอีร้อน
อืม ครับ อืม อืม ตอนนี้เหมือนอึดอัดอะตอนนี้เหมือนอึดอัดระบายแล้ว
<laughs> แล้วจริงๆ
ตอนนี้ช่วงระบายอะ
เฮ้ยมันมาด่าด่าพี่ก็ไม่เข้าใจทำความดีมึงก็มาด่ากูมึงมาด่ากูได้มึงดูทั้งในเนี่ยมึงด่าทำไม
เออเออ อ่ะ โอเค ช่างมันปล่อยมันเชื่อไหมว่าพี่อุ๊บวิริยะใจบุญมากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวสามสี่สี่สี่ตัวนี้จริงไหม
เออ จริงครับก็เลี้ยงมาประมาณ
อยู่ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
สามสิบกว่าปีตอนนี้แมวในห้องเยอะมากหมาตามซอกตามซอยหมาจริงๆแต่ก่อนเลี้ยงที่นี่มาเยอะจะไปดูอ่ะไปดูเลยอ่ะมามาบางคนบอกอุ๊บยะหากินกับหมากับแมวไม่ใช่เอ้ย
อืม ขอไปดูได้ไหม มามาไปเต้มา อืม ตรงนี้ใช่ไหมที่พี่อ้ำเคยเดินเคยแคทวอล์กตรงนี้ใช่ไหม
นี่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 ตรงนี้ตรงไหนแคทวอล์กประจำดาราทุกคนจะต้องมาเดินตรงนี้
นี่ ดาราทุกคนต้องมาเดินตรงนี้นะเหมือนผมเนี่ยย้อนเวลาเข้าวงการครั้งแรกเข้าวงการครั้งแรกเราก็อยู่แบบนี้นะเราไม่ใช่จะมีบ้านหรูเราก็อยู่เนี่ยห้องประมาณสักพันสองพันเช่ากันเป็นแบบนี้เลย
อืม
โหเยอะมากเลยท่านผู้ชม
เนี่ย นี่คือแมวจรเนี่ยแมวจร
ที่เราไม่ได้แบบว่าไปขอบริจงบริจาคเราเลี้ยงเองด้วยเงินของตัวเอง
ไม่ไม่ให้เลี้ยงเอง ตัวเองครับเพราะกินกันเยอะเพราะถ้าป่วยทีเขาในห้องประมาณสามสิบตัวแล้วก็จะมีนอกห้องเขาจะมานะฮะหลังคามาประมาณสิบยี่สิบตัวตอนเย็นเขาจะมากินกันก็จะให้กินพี่ก็จะดูแลนี่แต่ละตัวก็จะมีที่มาที่ไปมีเก็บมาบางคนมาปล่อยหน้าห้องเลยนะบางคนมาปล่อยหน้าห้องนี่เขาจะนอนกันนะนั่นมานอน
ดูดิ อือฮึ โอ้โห อันนี้เหมือนเป็นออฟฟิศของพี่
อ่าไม่ใช่แล้วมันเละเทะมันอยู่มานานแล้วแต่ก่อนมันดีมันโทรมเพราะว่าก่อนโควิดมันดีก็มีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ตอนนี้รายได้น้อยก็เลยต้องทำเองก็อาจจะโทรมหน่อยประตูก็เสียแอร์ก็เสีย
อือฮึ อ่ะไม่เป็นไร
แต่ก็อยู่ได้อ่าเป็นไงเนี่ยเนี่ยอ่า
ผม
ตัวนี้หาบ้านนะนี่แมวจรหมดเลยนะแมวหาบ้านนะพี่ไปรับมานี่ชีวิตชีวิตนักปั้นก็เพื่อหมาเพื่อแมวเพราะว่าเวลาพวกเขาป่วยเราเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดูเหมือนลูกครับ
อืม ครับ
เขาป่วยเราต้องดูแลเต็มที่และแมวโอ้โหไปโรงพยาบาลหมาแมวเป็นหมื่นๆเลยนะครับ
ใช่
ก็พยายามดูแลเขาจนจนหมดอายุขัยไปข้างหนึ่ง
วินาทีสุดท้ายโอเคนะฮะไหนๆวันนี้ก็มาละแน่นอนว่าพี่อุ๊บแต่งเด็กช่างให้ผมแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวให้อุ๊บแต่งหญิงด้วยเดี๋ยวเราแต่งไปด้วยอยากจะเป็นอุ๊บวิริยะแท็กอยากจะเบิกเนตร
อ่า อ่าได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตรงก็ไม้หินไหมเดี๋ยวพี่จะได้เอาของอะไรไปเอาเสื้อผ้าอะไรไปนะ
ได้ได้เลยครับได้แท็กมาแล้วจ้า อ่ะเมื่อกี้เราไปดูความเฟี้ยวความฮอตความเก๋าของพี่อุ๊บแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามเบิกเนตรกับพี่อุ๊บบ้างดีกว่ามาแล้วจ้าเด็กชายอุ๊บวิริยะ เมื่อก่อนผมยาวไหม
แต่ก่อนนะฮะทรงเรียกทรงโยนีบัฟฟาโล
อ่ะแบะแบะหีควายเอาตรงๆแบะหีควายเมื่อก่อนเท่มากใส่บ๊อบนิดนึง
yes เออ ใช่เขาเรียก
แยแค่นี่นี่อุ๊บวิริยะดูดิการแต่งหน้ายังแมนเลยอ่ะเหมือนฉาบปูนนะตอนนี้เอาตรงๆอ่ะเหมือนเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนฉาบปูนนะอ่ะเหมือนฉาบก่อสร้างอ่ะอยากเห็นวิธีการทาลิปสติก
อืม
เอาเขียนคิ้วในเขียนคิ้วด้วยอุ๊บวิริยะ
ตรงนี้นะครับไม่ได้โล้นไม่ได้ล้านนะครับไม่ต้องส่งยาปลูกผมให้นะครับ
อ่าโกนเอง
เพราะว่าเป็น skinhead ที่เกียจทำผมครับและไม่ต้องด่าไอ้โล้นไอ้โล้นกระเทยเท่าไม่ต้องนะคะนี่กูไม่ได้ล้านกูไม่ได้โล้นนะกู
ไม่ต้องแล้ว อืม
skinhead
อืม
เออ
มีคนขอโทษนะเคยโดนด่าอย่างเงี้ยพี่อุ๊บรู้สึกไงบ้าง
โอ้ตอน
เพราะเดี๋ยวนี้โอ้โห
ตอบแม่ทุกคนเลยเข้าไปตอบเลยพวกคำด่ามีค่ามีเงินเป็นทองไม่รับกระเช้าและคำขอโทษเจอกันที่สอนอลาดพร้าวกลับคำกันไม่ทันเลยทุกคนต้องมาขอโทษใน inbox พี่เข้าไปทุกอันทุกเพจเพจไหนที่ลงมาบางทีเป็นพันๆฉันก็ตอบไปคุยไปแล้ว
เออ อืม ฝากด้วยนะเดี๋ยวนี้นะไปด่าเขาไปว่าเขานะ
หนูโดนไหมหนูโดนไหม
ผมเฉยๆผมเน้นบล็อกเอา
เหรอ
เพราะว่าถ้ามีเรื่องกับเขาเขาก็ไม่มีตังค์จ่ายสงสารเขา
เออก็เอาหน่อยแต่โอ้อาพิสุทธิ์ได้เยอะนะไปได้เครื่องบริจาค
เป็นคนขี้สงสาร
อ่า บุ๋มตอนนี้บุ๋มเอาแล้วบุ๋มฟาดแล้วแล้วก็ไอ้นั่นละศิริต้าล้านหนึ่ง
อืม
ไอ้นั่นก็เยอะเหมือนกันโอ้ตอนนี้ก็เอากันหมดคือถ้าเอาแล้วเอาไปทำบุญโอเค
โอ้ตอนนี้ โอเค
เออ
อุ๊บวิริยะแปลว่าอะไร
ภาคเพียรอุตสาหะ
อืม
เออเหนื่อยวะเป็นพี่แบบโอ้โหคนคิดว่าจะต้องอยู่หรูหราเนี่ยแม่งประตูก็เสียแอร์ก็เสีย
อืม
รถไม่มีนะ
อืม
ไปไหนแม่งที่รถรถรถเมล์นั่งเรือก็นั่งนั่งบางทีคนโอ้ยขอถ่ายรูปเต็มเลยเราก็ติดดินอะ
อืมอันนี้จะไป
เป็นนางเอกละครลิงอะ
งิ้วอ่ะ
สวยไม่สวยไม่รู้แต่รูไม่เคยว่างค่ะ
เย็ดแค่สวยไม่สวยไม่สวยรู้ไม่เคยว่าง
ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวใครใหญ่ใครยาวก็ได้ชั้นไป
แต่งชุดช่างนั่งไขว่ห้างทาลิปสติก
Tack มาแล้วจ้า
Everywhere every day is my runway of model Thailand เอาสิ ใครดีใครอยู่ใครใหญ่ใครยาวก็ได้พวกเราไปตายแล้วหนูแท็ก ถ้าผู้หญิงเป็นแบบหนูทั้งโลกนะผู้ชายก็คงจะช่วยเหลือตัวเองกันหมดแหละวันนี้
สวยเลย
วันนี้เธอจะได้กี่ไม้นางแท็ก
วัดกี่ไม้
ฉันจะเอาสิบไม้เอาเสียบตูดเสียบปากเสียบทวารเสียบหูเสียบจมูกเสียบทุกอย่างที่เป็นรูเลยค่ะ ได้แล้วเดิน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 
พี่อุ๊บฝากถึงน้องๆเด็กช่างอะไรที่ตอนนี้แบบชอบต่อยตีกันชอบหาเรื่องกันฝากหน่อย
ครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะมันเป็นการกระทำที่ไม่ดีนะฮะตอนนั้นอาจจะคึกคะนองตามกระแสนะตามแฟชั่นตามพวกตามพ้องเราอายุมากขึ้นเรากลับไปคิดดูมันจะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าตาบาปของเรายังไม่สายเกินไปนะครับเด็กช่างดีๆก็มีไม่ใช่ขยะสังคมก็เป็นสิ่งที่พี่อุ๊บอยากจะฝากทุกคนว่าเราเป็นตัวของตัวเราเอง
อืม อืม
รักพวกรักพี่น้องรักสถาบันได้แต่ต้องมีขอบเขตนะฮะเพราะตรงนี้เด็กช่างไม่ใช่ขยะสังคมต่อไป
อืม
เด็กช่างจะเป็นคนดีเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่ทำให้ประเทศไทยเจริญนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม และแน่นอนว่านี่คือตัวแม่ของวงการพวกขอโทษนะฮะพวกกระเทยพวกอะไร อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆอยู่ตอนนี้หน่อยว่าเฮ้ยเราจะปิดเงียบนะเรากลัวอย่างงู้นอย่างนี้นะเราแบบว่า
เออจะเป็นมึงจะเป็นอะไรมึงเป็นไปเลยเปิดไปเลยเปิดตูดเปิดทวารเปิดปากเปิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ต้องไปกลัวใครด้วยสองมือสองแขนหนึ่งสมองหนึ่งปัญญาทำมาหาแดกด้วยตัวเองไม่ต้องขอทานออนไลน์ใครนะคะอยากเป็นอะไรเป็นแม่งไปเลยเป็นให้เต็มที่เป็นให้สกูไปเลยค่ะเออ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่วิริยะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับรายการแท็กมาแล้วจ้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับเจอกันนะครับ Every day everywhere is my runway อบ Model Thailand เฮ้ยแต่ครั้งหนึ่งเคยได้เคยจำได้เป็นเที่ยวงานเกษตรตอนนั้นอยู่พระรามหกนะฮะ
เออ
ไปเกษตรไปกับเพื่อนสองคนจะไปจีบผู้หญิงแถวนั้นปรากฏว่าไปเจอเด็กไทยสุริยะแม่งเต็มเลยบอกโอ้โหทำไงวะเฮ้ยพอดีผ่านไปร้านขายเครื่องสำอางก็เลยขอลิปสติกขออ่าอายแชโดว์แต่งเติ่งแล้วก็ทำเป็นวินเดินทำเป็นกระเทยอ่ะทุกคนเชื่ออีกทุกคนทุกคนก็ชวนกินเหล้าสนุกสนานได้เพื่อนกันไปเลยฮะนะถือว่าเป็นเทคนิคอย่างใหม่ที่เอาตัวรอดจากตีนนะฮะแต่เป็นกระเทยเลย
เออ หยิบ ครับผม ใช่แล้ว
แท็กแท็กแท็กมาแล้วจ้ะแท็ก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 แท็กแท็กแท็กมาแล้วจ้ะ Tack มาแล้วจ่ะ